จับยกมา Telekinesis ครับ ไล่ครับแบตเตอรี่เซาหนีฮะ จะเป็นลมเอาเนี่ย เปิดมาครับทางด้านโอของฟาสตอมเมอร์เกี่ยวเซเลรีแตกพ่ายครับกรีดมาต่อฮะ ทางด้านควินก็อัดหนักครับสตอร์ซัมเมอร์แตกพ่ายฮะ เงินของทางด้าน
Dire's top tower is under
นี่ครับบทมาเฟมิงลาโซล็อกเอสเลยครับเดินเกมกันสักหน่อยครับสำหรับทางด้านฝั่ง Entity ครับ สตอร์สตอมเมอร์ครับจัดการเอสไปเรียบร้อยหยุดความร้อนแรงครับ ขอนั่นบรูดมาเธอไว้เดี๋ยวมันจะบานปลายฮะ
And here's a fortification from Radiant.
สกอร์เป็น2-3ยกมา ฟิชแมนครับถอยก่อนหลบนั่นคอกเวิร์ครับ
Is Dire going to let that middle tower go?
มาสนักกันเลยทีเดียวฮะ ชาโดไซเกี่ยวลงไว้ครับอัดไป เปิดรูนเฮดมายิงครับ อันตีไม่มีครับกรีดธรรมดาก็แล้วเคาะมาดีนายไม่ได้ครับ damage ไม่พอครับแล้ว damage ติ๊กมาครับก็เป็นปิด damage ไปเรียบร้อยกับควิน แต่ด้านนี้สตอร์สตอมเมอร์ว่าไงครับละลายไปกับนั่นฟิชแมนไปเลยฮะ โทฟูเข้ามาเสริมช่วยพอดีด้วยครับ
Radiant's bottom tower is under attack.
จีไม่พัก พุ่งมาจังหวะนี้ เขาคล็อกล็อกไปครับโรลลิ่งอันเดอร์สตาร์ครับบทเจ้าต่อควินจัดการนั่นสตอมเมอร์ไปเรียบร้อยฮะ โรลลิ่งเล็กกว่าหรือเปล่าเซเลรี่กับควินส์ถอยครับ กาดิเอเตอร์นี่ก็ ไปก่อนครับ ผู้เปิดเข้ามาครับ แล้วก็ยังไงครับโดนลีซีครับดึงเลือดกลับมาอยู่ดีฮะจับล็อกพาวเวอร์คล็อกไปก็โดน 3-1 ฮะ ละลายแล้วครับเซเลริเข้ามาแบบนี้ มาโกครับล็อกไปอีกแล้ว pick off ทางด้านฝั่งกาดิเอเตอร์เรื่อยๆอันนี้ ควินครับจะเข้าฮะ จะโดนไซไปครับแล้วก็เดมิเคิร์กลงฮะเป็นมิกาโซ่ขังไว้ก่อนครับนี้ควินโดนล็อกโดนโอเวอร์คลอสอีกทีหนึ่งควินตัดสินใจกรีดครับแลกกันนั่นสตอร์สตอร์เมอร์ไปเลยฮะเรียบร้อย มาถอยก็โทบีแล้วก็คานามิฮะ
I are going to
เปิดมาครับ โรริงครับปาดผ่านไปก่อนทางด้านฝั่งฟิชแมนครับเรียบร้อยฮะ ทางด้านนี้ครับโรริงครับตัดไปครับซอสเคิลแทงย้ายอีกทีฮะสกรีนเพนไล่ล่าควินจัดการด้านฟิชแมนไป ฝั่งนี้ก็หน่วงมาครับเดมินิกเพิร์กดาโดของควินจัดการคาวมีครับเรียบร้อยฮะ
Did you say stop?
โอ้โทบีครับ
Think Dire's fortification
แทงตัดด้านเซลลี่ครับมาระยะไกลครับ โยซอครับ โชบิ สอดบัคเคิลแทงโรลิงเดอร์ครับ หุบลงไว้กันนี้ การตรงนี้ครับโรลิงชนยัดลงต่อครับโทฟูครับโดนตัดไป วาสันจัดการไฟไฟครับ
Under
พยายามจะจี้หรือเปล่าครับสตอร์เมอร์ครับทางด้านเอสโยกลูกหลบไปแล้วสไปเดอร์ลิงครับแล้วตามด้วยราชิโอมาครับหวดเน้นๆเลยฮะราชิโอ
Tower has some radiant shape.
นี่ไม่ขึ้นนั่นกรีฟเนี่ยเป็นคอสไฟฟ้าใหญ่ครับละลายร่างฟอร์มนากาฮะ อย่างดูครับผมฮุกมาตัดจังหวะนี้ครับแล้วยังไงดีครับจี้เข้าไปใส่ฟิตแมน ฟิชแมนไม่ได้ขยับเลยครับด้านนี้โอ๊ตกรอสเสียไม่ฟรีครับคามิ
Radiant's middle tower is under attack.
จอดทะวตรงกลางเลยครับ
Tower is under
ทางฝั่งเอสครับบอกเชียร์หนึ่งบลูมาเธอร์โหแมงมุมนี่ น่ากลัวได้ใจ และนี่ครับเดซาวก็กระตุกมานี่ครับมีครับควินเข้ามาเสริมสเกมเพนยาลบต่อนากาครับ พยายามจะมาช่วยครับแต่ทิ้งล่างฟอร์มไว้ดีกว่าตัวจริงหนียาวๆครับ วานิชกาครับไล่ละเชียวแบบนะ เขามีก็ว้าเหมือนกันครับตรงกลางนี้ครับเกี่ยวเข้ามาครับโรลลิ่งกันเดอร์ครับ บททางด้านโอของฝั่งโทฟูก่อนอันติกี้ก็มาครับและเฟมิงลาโซ่กระชากท่านควีนเพนควีนเพนเปิดพีเคบีอยู่โอเวอร์กรอถึงจับล็อกควีนไว้ หน้าตัวของข้องเปิดก็พุกตัดในแนวหลัง2ตัวครับไฟไฟครับถอยไปครับต่อสตอมเมอร์นากาเปิดหลับวิ่งครับวัตสันฟิสแมนครับละลายครับราชิโอเปิดพีเคบีนี่ครับหวดยาวๆครับรอบชิดเลยฮะเสีย2 support ครับเอนทิตี้ เทียนแล้วก็รูบิครับ ด้านนี้ครับไล่จี้ก็มาเซโทบีโทบีครับผมโดนสายฟ้าช็อตไล่ครับสตอมเมอร์ก็ตายครับและนี่ครับวัตสันพยายามจะถอยลูบิกยกควินช่วยไปสเปราเปลี่ยนมาแต่มีรัวไม่ได้ครับด้านของฝั่งควินแล้วก็โรชิโอทะลวงเข้าไปครับฟิตแมนตายครับ เหมือนจะได้แบ็กไปซะด้วยครับพยายามเซฟนากาให้ถึงที่สุดนะ พอสโมกมาครับ
Dire are scanning about.
วัตสันโชบีครับคารามิ
Dire's top tower has some radiant shape
โรลลิงเอนเดอร์กวาดไปครับ อันติกีที่ซิเบอร์ครับขัดลูกบอลไปต่อจะต่อคอมโบเข้าหาบุตรมาเธอร์ฮะ และนี่ครับยังไงดี นากาเปิดหลับดึงไว้ก่อนฮะส่วนนั้นรูบิกก๊อปปี้ได้แค่ตัวของสเกลเพนครับไม่ได้โซนิกเวฟเฟมิงลาโซ่ลากลาชิโอไปลาชิโอขั้น4เลยฮะแล้วก็มีนั่นเพื่อนโถมที่กลับมาซอมเซอร์พยายามแชร์ครับอุปกรณ์ที่จับล็อกไว้สไลด์ออกครับช่วยนั่นราชิโอหน่อยจับหุบลงช่วยหนึ่งทีครับและนี่เอสพยายามไปเทรดครับผมเซนโซบีแทงตัดฝันเข้ามานี่วาร์ปกลับก่อนแล้วราชิโอเขาไปเติมเลือดอิสแนนจับล็อกที่นั่นคล็อกเวิร์กฝั่งควีนเพนควีนก็เก็บงานไปได้บอฟิชแมนตายฮะ
Oh, you wanted to tell it.
จ่ายอันตีใหญ่ไปหนักๆเลยครับแล้วนี้ครับก็จัดการครับเซเลรีไปได้ด้วยครับโทบีสปราวก็เกี่ยวมาไม่ถึงโทบีฮะ มองหาเทียนวินวอล์กอยู่ในป่าสกิมเพนครับเข้าไปโดนนากา ก็ถอยฮะ บุกมาจังหวะนี้ครับ ล็อกผ่านไปตีด้วยฝั่งฟิชแมนครับ โทบียังคงโค้งไปก่อนครับอันตีกรีดฝั่งลงมาครับจากนั้นคาโนมีครับเรียบร้อยฮะ double kill นั่นควีนครับ BKB เปิดถอยมาสตอมสตอร์เมอร์ สตอมสตอร์เมอร์ครับเรียบร้อยไปครับ Unstoppable ของนั่นไดนาชิโอ ลากกันลงมาครับท่านโทบีวาร์ปเลยครับ
Dire's bottom tower is under attack.
เฟมิงแลสโซมา ล็อกผ่านเอาไว้ครับบททางด้านของฝั่งโทฟูเรียบร้อยฮะ อันนี้ยังไงต่อครับ Unstoppable ครับประสานบอลครับโทฟูไปนากาเปิดหลับไว้ก่อนอันติควีนกินมาครับเกี่ยวนั่นโทบีตายฮะ นากาเปิดหลับมาเน้นๆก็แล้วก็วาร์ปกลับดีกว่าครับ พอทางด้านฝั่งกาเดียเตอร์ซื้อเกิดมาไล่ครับแล้วนี้หุบมาก็ set up อีกหนึ่งทีครับฟิตแมนหนีไม่พ้นแล้วก็ตายครับ monster kill double kill ของไรลัชชิโอฮะ จะขึ้น godlike อีกแล้ว สำหรับราชิโอครับ
Dire's bottom tower is under attack.
และด้าน ขวาไปครับนี้ ทั้งบลูมาเทอร์แล้วก็เนเจอร์โปรเพต เนเจอร์เพตนี่ก็ยังมีนั่นฝั่งเอจิสอยู่ครับอยู่ถึง2นาทีเลยฮะ
Dire's bottom tower.
ขึ้นเลยแล้วกันครับตอนนี้ขึ้นบทตี tower
Radiant's courier has been killed. Dire's middle barracks have fallen.
บาแรก กลางไปบาแรกบนต่อซะด้วยโอ้โหแน่น จริงๆ
Dire's use that anything
แน่นเครื่อง แต่เลนเปิดมาครับ เฮกยัดลงต่ออีกที ราชิโอก็เปิดซาโตนิกเติมเลือดให้เต็มไว้ก่อนแล้วกัน โลนี้เริ่มเปิดครับจังหวะนี้ชนเข้าไปที่ควีน ด้านนี้ครับไหลก็มาตีคารุมิหรือเปล่าแล้วก็จะหนักไปที่ด้านโนของฝั่งวัสันนากาครับ ราชิโอจัดการนั่นสตอร์เมอร์ไปครับแล้วฝั่งนี้ไงต่อโทฟูถอยอาติกินก็มาไม่โดนโทบีครับซอฟเข้าพุ่งออกไปได้แต่บิงโซนิกบูมและสกรีมครับยัดยิงยัดหลังต่ออีกทีโทบีตายฮะแบทไรเดอร์สตอร์เมอร์ซื้อเกิดมาครับนี่ก็สไปเดอร์ลิงเข้าต่อครับที่ฟิตแมนตายฮะ เอกเปิดมาที่ด้านโนของฝั่งเอสครับเอสก็ถอยฮะ ซื้อเกิดอีกละรอบครับทั้งรูบิกแล้วก็แบทไรเดอร์รูปอัพมาด้านบนต่ออีกครั้งเพื่อทำการตี tower แฟรยัดมาครับ แฟรยัดมา
Dire's top barracks don't look good, Jex.
โอ้โกลนจับล็อกไว้ แล้วก็ไงเลยครับคาโรมิครับเรียบร้อยนากาเปิดหลับมาไว้ก่อนนะแล้วก็จีจีครับคาโรมิ ไม่ไหวครับ วัสันบอกว่าไม่ไหวแล้วพี่ชาย แตกพ่ายกันไปครับผม กลายเป็น Gladiator ครับ Victory ครับ อยากดูว่าเทเลเบจะคุม timing ดีแค่ไหนฮะสำหรับท่าน Gladiator ครับถ้าคุม timing ดีๆ แบบ Metamorph ได้ฆ่าตลอดเนี่ย เดือดเลยนะนี่ฮะ Metamorph มาครับแล้วก็ จัดหนักเลยไซเลนเซอร์ไม่มี skill หนีฮะมีแค่ slow ครับ เรียบร้อยครับ first blood แบบง่ายๆครับไดรัชโยฮะ ก็เลยต้องคิดดูครับว่า offlane ทางด้านโนของฝั่ง ตัวลูบิกครับ กดได้สบายครับ offlane ไซเลนเซอร์นะวิชแบ็กข้อมาครับซอสเคิลแทงปิดครับโอ้มาแก๊งกันแบบไหลลื่นน้ำ Gladiator เข้มๆเลยฮะ สวรานครับเกี่ยวมา ดีดกับหลังครับต่อจับยกเทเลกันซีครับคู่เองต้นไม้ยัดฮะเขามีจัดการนั่นเซเลลิไป บุชแบ็กมาป่วนการฟาร์มฮะของทางด้าน วัตสันนะครับโทฟู ตัวของฝั่งนี้ครับเอสครับก็จัดการฟิชแมนมา
Radiant structures are fortified.
ยกไปครับผม เวฟ ฟอร์มออกครับวัตสัน
Radiant's bottom tower is under attack.
โรลลิ่งอันเดอร์ครับชนไปที่วัตสัน บาดเข้าอีกทีครับอัดต่อชาร์ปชู เตอร์
Jex thinks Radiant's bottom tower is about
ไม่โดน ครับผ่านหลังวัตสันมาและนี่ครับบทนั้นไทนี่ครับบลูมาเตอร์บูดมาเตอร์งานไปคาโดมิครับแตกพ่ายจนได้ครับ
Radiant's bottom tower is under attack.
รีกันมาก่อนนะตอนนี้ดาโดของฝั่งโทบีก็เกี่ยวโทฟูตายเหมือนกัน สกอร์ครับผมตอนนี้เป็น5-2ครับ
Jex thinks Radiant's bottom tower is about to fall. Dire's middle tower is under
ตอน tower แตกเรียบร้อยครับเดลัชโย ฮะ
Dire's middle tower didn't last long.
วูชแบ็กข้อไม้ครับ ดาโนของฝั่งโทบีก็เรียบร้อยโรลลิ่งเดอร์ชนนะ ชนยัดลงต่อ ชนแบบไม่หยุด ม้วนมาชนอีกทีครับ หายไปเรียบร้อยคาโดมิ มาบูชแบ็กไปครับ โรริงเดอร์ โกบอลเซเลนเปิดมาสวนจังหวะนี้ ยังไงครับทางนั้นฮูดวิงเรียบร้อยครับก๊อปปี้ฮูดวิงมาใช้สกิลเกี่ยวแล้วฮะมอร์ฟิง ด้านนี้ก็ ก๊อปปี้รีสแตทไปครับเลื่อนเด้งมาแบบอร่อยอร่อยเลยครับตัวของรูบิกฮะเซเลริ เลื่อนมัน9ฮะ ค่อยๆตอดไปครับ ยกเทเลคเนซิสดึงไว้เข้ามาใกล้ๆครับสไปเดอร์ลิงยัดลงต่อใส่วัสัน วัสันอะแดปทีฟออกไปฮะ วัสันโดนไคอย่างหนักอวาลานซ์ แล้วพยายามจะถอยรีสแตทแบบเต็มข้อแล้วนะ ซิลแคลสเกี่ยวมาละลายเลยครับโดนสไปเดอร์ลิงฮะวัสันอวาลานซ์ก็ลงมาก็ที่ลูบิกอฟอันหนักนั่นโทบีตายครับ ไม่ไหวครับแบบนี้ออฟเลนอย่างทางด้านไซเลนเซอร์ แตกพ่าย สปีดเดินมาครับ ทอดบทเข้ามาใส่ด้านฝั่งเอสครับเอสเรียบร้อยฮะไม่รอด
Dire's top tower is under attack.
เดินมาครับโรลลิ่งเอนเดอร์ครับ ชนเข้าย้ำต่อ
Dire's
วิ่งก็จี้ไปใส่อันหนักครับที่ด้านฝั่งเลอแชกเลอแชกโดนชน เกี่ยวมาไม่หยุดลัดซอนเคิลครับแทงปิดไปฮะวินจัดการนัสตอมเมอร์ไปเรียบร้อยครับ ก็ไม่รอดฮะ เกือบมาครับทางด้านโอของฝั่ง ไปครับโกโบเปิดมาครับแล้วก็ตีต่อ ไซแนกจะเต็มไปครับบอกทีทางด้านโอของฝั่งควินตายครับนี้ชาร์ปชูเตอร์ยิงเข้ามาครับโทปูครับจัดการโทบีไปเรียบร้อยแล้วนี่ครับเทเลเบตยิงยัดเลยครับสตอมเบอร์ตายครับเลยแชก ถอยกันนี่ฟิชแมนฮะสไปเดอร์ลิงลากกันต่ออวาลานเปิดมาอีกทีครับ ด้านนี้ถอยเดอร์ราเชลครับฟิชแมนไงดีครับเอสก็จัดการวัดสันไหมฮะ15-5นะตอนนี้
Dire's middle tower has fallen.
สโมกมาครับ โอบล้อมไปเลยแฉกทำคีบล่างฮะ16 คิว 16K การเงินฮะ บอกแล้วว่าการเงินมันขยับตา
Dire are scanning for enemies.
มความ เนี่ยฮะ score kill หรือเปล่า เอาร้านเปิดเกี่ยวมาชาร์ปชูเตอร์ยิงสวนไปครับเจ็บเลยครับถึงด้านเทียนส่วนด้านฝั่งคารามิครับไทนี่ตายเทียนก็ไม่รอดนั้นโดนแทงฮะ จากควินครับหนักๆเลย
I shall protect the forest.
แทงแรงๆแถมยังมีอากานิมด้วยฮะ ม้วนแทงม้วนแทงเนี่ยฮะ
Oh, and there goes Dire's bottom tower.
ไม่แอบฟาร์มป่าเอา BKB ฮะ
Radiant are scanning for enemies.
โรริงครับตัดมา โกบอลเสเลยครับชาร์ปชูเตอร์ไปครับ ด้านนี้ตัวของทางฝั่งวัสันครับตัดโทโฟแล้วชัวร์ครับข้ามฟิตแมนควีนครับตัดสตอมเมอร์ฮะ ฝั่งด้านวัสันวาร์ปเลยครับ และนี่โทบีหูยเกือบตายครับโดนคิติคอลแตก เกือบไปแค่เป็นร่างอันไร้วิญญาณฮะ จอนหน้าตัวของบาแรกต่อแล้วกันครับทาวเวอร์บาแรกฮะราชิโอ มีเครื่องครับ ทางฝั่งทีมเอนิตี้ ยกมาจังหวะนี้ตายไปเลยครับวัตสันครับรีสแตทไม่ทันฮะเจอจังหวะเผลอครับลูบิกยกเน้นๆเทอร์เบดยิงตัวแตกครับและ GG เลยโอ้โห26 นาทีครับในรอบเพลย์ออฟอย่างนี้เกินต้านครับ คือดาฟก็เหนื่อยนะฮะ ไม่ไหวครับผม